สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของแม่ใจดีกทมนะครับ งวดก่อน ถ้าจำได้ครับผมเนาะแม่ให้เขาที่ 6006 ครับผมงวดที่แล้วนะครับไม่เข้านะครับผมเนาะ พอดีแม่ส่งแนวทางมาให้แล้วครับผม ขอบคุณขอบคุณเด้อครับผมเนาะแม่ใจดีกทมครับ แล้วก็ทุกอาจารย์ทุกเซียนนะครับในช่องผมนะครับ แม่ใจดีกทม อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยหาก่อนนะครับ หาก่อน งวดนี้ให้มาแล้ว นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ให้มาครับผมเนาะ3กับ6ครับ บ่มาครับผมเนาะบนออก852ล่าง50ครับ แต่ว่าครับผมเนาะ งวดก่อนนี่ครับผมนี่ครับ งวดก่อนนี้ให้เข้าที่ 62 นะครับ 6226 นะครับ เห็นไหมครับ 16 เดือน 7 ปี 68 นะครับ นี่ครับ ให้เขาที่ 6226 ครับ ก็ถือว่าเลขแม่นาติดตามครับผมเนาะ เลขของแม่ใจดีกทมนะครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูที่ผมทำคลิปนี้ก่อน สรุป เด่นบนนะครับ สรุปเด่นบนครับผมเนาะแล้วก็มี FC ทางช่องถามมาว่าพหัส จะลงคลิปสรุปเด่นล่างวันไหน พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะสรุปเด่นล่างให้นะครับ วันนี้เอาคลิป สรุปเด่นบนไปก่อนเด้อครับผมนี่ครับ สรุปเด่นบนครับ FC ภูเก็ตครับ1กับ2ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ0กับ1ครับ เลขวิ่งสงขลาก็ให้1มานะครับ FC เลยก็1มานะครับ แล้วก็เลขล็อกกทมครับก็ให้1มาครับ สุดท้ายครับ FC ระยองครับ ก็ให้1มานะครับ6สำนักเทใจให้1นะครับผมเนาะ นี่ครับ1เม็ดเดียวครับ พร้อมจับคู่ตรงกัน5สำนักครับ1771นะครับ1771ตรงกัน5สำนักจาก6สำนักนะครับผมเนาะ โอเคครับ โอเค โอเค นี่ครับ งวดนี้ผมฟันธงให้ที่บนครับเด่นที่1นะครับ14เม็ดเดียวครับ ล่างครับเด่นที่9ครับ94ตัวเดียวนะครับ มากกระตามใดบ่มากกระพานครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะนี่ครับ เลขของผมนะครับ โอเคครับ ผ่านไปแล้วครับผม แม่ครับผมเนาะเดี๋ยวพา FC ทางช่องครับ มาเบิ่งของแม่ใจดีกทมดีกว่าครับ พร้อมชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับ เดี๋ยว โอเค เด่นบนล่างครับ6กับ5ครับ6 2 6 3 6 8 5 1 5 6 5 8หลักร้อย1กับ5ชุด3ตัว1 6 2ครับแม่ใจดีกทมนะครับ ครับ อ่ะโอเคครับผมเนาะจะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ แม่ใจดีกทม เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube ครับผมเนาะอย่าไปหลงเสือเด้อเพจปลอมเฟซปลอมครับผม แล้วก็กลุ่มปลอมนะครับ แม่ใจดีกทมครับ แม่ใจดีกทม เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่6กับ5นะครับเด่นที่6กับ5นะครับ6มี6 2 6 3 6 8ครับ หลัก5มี5 1 5 6 5 8ครับ หลักร้อยครับหลักร้อย หลักร้อย1กับ5นะครับ เด่นที่1นะครับลงวันที่ 16/8/68 ครับผมเนาะ หลังจากลงชุดเต็มไปแล้วมาเอาชุดคัดเน้นดีกว่าครับผมเนาะชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับของแม่ใจดีกทมดีกว่าครับ ชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ แม่ ใจดีกทมครับ บนครับ เด่นที่ 6 นะครับ บนครับเด่นที่ 6 ครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียวครับ 162 ครับ 162 นะครับ ล่างครับล่าง เด่นที่ 5 ครับ ล่าง เด่นที่ 5 นะครับ ล่างเด่นที่ 5 ครับ จับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ นั่นก็คือครับ 5 6 ครับ นี่ครับ ลงวันที่ 16/8/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม มาแคปหน้าจอเอาของแม่ใจดีกทมดีกว่าครับผมเนาะทั้งชุดคัดเน้นแล้วก็ชุดเต็ม นี่ครับ ชุดเต็มครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ 6 กับ 5 ครับ 62 63 68 51 56 58 หลักร้อย 1 กับ 5 เด่นที่ 5 ครับ ส่วนชุด 3 ตัวครับผมเนาะเม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับ บนเด่นที่ 6 ครับ 162 นะครับผมเนาะนี่ครับ ขัดมาจากชุดนี้ครับ 162 หลักร้อยนี่ครับผมเนาะ นี่ครับ แล้วก็ล่างครับเด่นที่ 5 ครับ 5 6 เม็ดเดียวครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ